เราต้องใช้เวลาที่ห่างออกจากกันน่ะ มันเป็นธรรมชาติค่ะ ก็ก็ต้องเหงาอยู่แล้วอะค่ะ ในฐานะเป็นแม่แล้วเราก็เป็นแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวอะหมายหมายถึงว่ามีกันสองคนแต่ว่าทีนี้ทีวิทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้แบบเออลูกรักเราแล้วแบบลูกไปทำงานนะ ลูกไปอะไรอย่างงี้ก็โอเคค่ะ ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงหรือไม่ห่วง
ไม่ไม่ห่วง เอ้ยไม่หวง แต่ก็มีความเป็นห่วงทั่วไป
อ่า
แต่แต่ว่าไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงค่ะ
อ่า
ค่ะโตแล้วโตแล้วค่ะอ๊ะอายน่ารักค่ะน่ารักค่ะ
วันถ้าวัน
อ่าแล้วเขาจับจิ้นกับลูกเรารู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ทิกเกอร์ว่าไงมามีก็ว่างั้นน่ะ
อ่าครับ
เออ
เป็นเพื่อนไม่ลูกหรือว่าไงคะ
คือ เป็นเพื่อนกัน
ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับ
แต่อาอายน่ารักนะคะแบบน่ารักมากคือแบบแบบเป็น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 คนที่น่ารักอะเนาะ
อ่า
แบบแบบ
คนที่นะ
cute อะเออ
แสดงพี่พิกกี้เคยเจอแล้ว
เจอค่ะเจอบ่อยเลยค่ะ
เดือนหน้าก็เป็นเดือนสิงหาคมเดือนวันแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี any surprise อะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือว่าจะตั้งใจจะมี plan อะไรให้คุณแม่ไหม
ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์ผมบอกไม่ได้ครับ
ไม่ก็ได้ก็
อ่ะแล้วที่ผ่านมาแล้วที่แล้วที่ผ่านที่ผ่าน
เอาไหมคะ
เผื่อจะมีอะไรเงี้ย
มา ที่ผ่านมาแม่ลูกส่วนมากจะเป็นแบบไหน
ปีที่แล้ว
จริง ๆแบบสบายๆครับเจอเหมือน spend ตั้งใจ spend time together ให้แบบจริงๆอะครับแบบออกไปกินข้าวด้วยกันไปดูหนังด้วยกันแล้วใช้ชีวิตด้วยแบบใช้วันนั้นให้มันให้มันคุ้มทำแบบหลายอย่างในวันนั้นเป็น experience ด้วยกันอะไรแบบนั้นนะครับผม
ก็คือตารางงานจะแน่นมาก
อ๋อแล้วก็มีพวงมาลัยให้ครับอันนั้นคืออันนั้นคือทางการแต่แบบถ้าแบบอะไรที่อะไรที่อบอุ่นแบบ
สองคนอย่างนี้
ใช่ใช่สองคนแล้วแบบเพราะช่วงนี้เราก็ทำงานกันเยอะเหมือนกันนะครับผมกับแม่ทำงานพร้อมกันนะครับแล้วพอพอได้มีวันแม่ได้ไป
ใช่
spend time ด้วยกันก็เราก็จะใช้ชีวิตแบบ yeah let's have fun แบบ
แม่มี request ไหมคะพี่
ชิลๆสบาย
เมื่อวานอ่ะก็ฉันแบบดีมากเลยความรู้สึกแบบปลื้มมากเลยคือ พวกเราก็จะซ้อมกันห้องหนึ่งนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วส่วนทิกเกอร์กับ PERSES ก็ซ้อมอีกห้องหนึ่งซ้อมอีกห้องหนึ่งแล้วใช่แล้วห้องแม่ ห้องแม่ก็จะพาไปหาห้องดูไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่าเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้แบบได้ทำงานด้วยกันแต่แบบดีอ่ะมันดีมากๆเลยอะค่ะ
ก็คือพาป้าป้าอาไปดูหลานซ้อมเราเป็นแม่เราเป็นแม่
พี่ๆน้าๆละกัน
เอาพี่พี่เหรอจะได้อยู่ใกล้ชิดกัน
ๆพี่ๆดีกว่าครับพี่ๆดีกว่า
เออ
พี่ๆพี่ๆน้าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
วันแม่ที่ผ่านมาเราซื้อยังไงบ้างพี่นิโควันแม่ที่ปีปีที่ผ่านมา
อ๋อทิกเกอร์ก็จะให้เอ่อพวงมาลัยค่ะ ให้พวงมาลัยแล้วก็กราบค่ะค่ะ แล้วก็ใช้เวลาด้วยกันอย่างที่ทิกเกอร์บอกค่ะ ก็จะดูทีวีแบบนั่งชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างปีนี้พี่นิโคทราบยังเขาว่าเขาได้รับรางวัลลูก
ค่ะ
ตันอยู่ลูกกตัญญูครับ
ทราบค่ะทราบค่ะทราบค่ะก็
อ่ะเป็นยังไงบ้างลูกเราเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ยังไงที่รู้สึกว่า
ไหมคะ
ได้อยู่แน่ได้
แหมแม่แม่ทุกคนก็จะต้องต้องต้องคิดอย่างนี้เกี่ยวกับเอ่อกับกับลูกตัวเองอะนะคะก็ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะที่เลือกทิกเกอร์ค่ะก็ก็เอิ่มดีใจค่ะดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเขาเป็นเด็กดีจริงๆค่ะแล้วก็รักแม่รักพ่อรักครอบครัว
อ่า อ่า
พี่ขาความที่ชายโตเป็นหนุ่มหล่อห่วงไหมคะ
มีชื่อเสียงด้วยเออ
เออห่วงไหมคะ
ห่วงที่แบบว่าอ่ะพูดตรงๆสาวๆเข้ามา
ถ้ามีแฟน
เออมีแฟนนะ
ไม่ห่วงค่ะ
ไม่ห่วงหรือไม่ห่วง
ไม่ไม่ห่วงเอ้ยไม่ห่วง
แต่ห่วง
แต่ก็มีความเป็นห่วงทั่วไป
อ่าอ่า
แต่แต่ว่าไม่ห่วงค่ะไม่ห่วงค่ะ
อ่า
ค่ะโตแล้วโตแล้วค่ะโตแล้ว
วันถ้าวัน
อะไรอย่างที่ผ่านมาถ้าเขามีแฟนเรายังไงบ้าง
ที่ผ่านมาไม่ไม่มีค่ะก็ก็เป็นเพื่อน
ไม่มีแฟนหรือว่าไม่มีไม่มีอะไร <laughs> หมายถึงอะไรยังไงแม่
ไปแล้วนะ
อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่งไป
เอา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 
เออ
ก็ก็คือเขา
แล้วก็เป็นก็เป็นแบบ puppy love อะครับแบบตอนแบบ
อ่าอ่า
I don't know
อ่ะไม่งั้นพี่เอาพี่ถามเลยค่ะ
เป็นเพื่อนๆนะครับครับผม
ที่ก็เวลาเรามี puppy love อย่างเงี้ยเรามีพามาให้แม่แนะนำรู้จักไหมหรือว่ายังไง
คือช่วงนั้นก็ผมเรียนอยู่อะครับก็คุณแม่ก็จะเจอที่โรงเรียนอยู่แล้วมันก็มันก็มันก็จะแบบบังเอิญเจอเป็นจังหวะแบบนั้นนะครับผม
อืม
แล้วบังเอิญนะนะ moment นั้นบังเอิญเจอกันเป็นยังไงบ้างแม่หน้าเป็นยังไง
ก็แม่
ถาม
อ่านไม่ออกอ่านผมอ่านไม่ออกครับแต่ผมก็หน้าแดงหูแดงแบบ
อ่า อ่า ทำไมอากาศมันร้อนเหรอตอนนั้นที่
จริงๆอ่ะแม่ไม่รู้หรอกแต่พอเห็นอาการลูกก็เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แบบ
อ๋อ
อ๋อคือลูกเยอะก็คือจับ
ดูเอง
จริงไหม
ได้
ค่ะพี่กี้ค่ะถามว่าวันถ้าวันหนึ่งแบบน้องมีแฟนแล้วแบบว่าอาจจะไม่มีเวลาให้เรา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 รู้สึกเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติแบบเขาต้องไปอยู่กับแบบ
เราจะน้อยไหมเหงา ถ้ามันต้องถึงเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะ
ค่ะ
อ๋ออืม กี้ว่าเป็นอาการของมันเป็นปกตินะคะไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนหรือทำงานหรือการที่เราต้องใช้เวลาที่ห่างออกจากกันน่ะมันเป็นธรรมชาติค่ะก็ก็ต้องเหงาอยู่แล้วอะค่ะในฐานะเป็นแม่แล้วเราก็เป็นแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวอะหมายหมายถึงว่ามีกันสองคนแต่ว่าทีนี้ทีวิทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้แบบเออลูกรักเราแล้วแบบลูกไปทำงานนะลูกไปอะไรอย่างงี้ก็โอเคค่ะโอเคค่ะ
แม่ไม่เหงาเนาะ
ค่ะ
แม่ไม่เหงา
เหงาอยู่แล้วมันต้องมีอารมณ์เหงาอยู่แล้วต้องคิดถึงลูกอยู่แล้วล่ะนี่ขนาดอยู่ด้วยกันยังคิดถึงเลยอ่ะเพราะว่า
อะไรอย่างงี้มัน แล้วพออย่างงี้มันต้องคุยกันไหมว่าเออต้องเวลายังไงอย่างเงี้ย
อืม
ช่วงนี้มันแบ่งไม่ค่อยได้ครับผม
มันไม่มีเวลาจะแบ่ง
อ่า
ช่วงนี้
ไม่มีเวลา
ลุยงานลุยงานก่อนครับ
อ่ะแล้วทิกเกอร์รู้ไหมว่าแม่ชอบแบบไหนถ้าคนที่จะมาเป็นแฟนแม่ชอบสเปคแบบไหนถ้าคนจะมาเป็นแฟนเราแม่ชอบแบบไหนถึงจะถูกใจแม่
ก็ จริงๆก็น่าจะเป็นคนที่เหมือน ถ้าใช้คำภาษาอังกฤษอะครับเป็นคนที่ compliment my personality ไม่ใช่ compliment แบบพูดสิ่งดีๆมันคือ compliment แบบไปด้วยกันแล้วมันจะบวก
ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้แล้วมันจะบวกอันนั้นน่าจะเป็นแบบเขาไม่น่าจะคุณแม่ไม่น่าจะคิดถึงอะไรละเอียดแบบ
อ่ะ
ลึกขนาดนั้นนะครับเป็นแบบ
อ๋อ
ถ้าเขาถ้าเขาดีสำหรับผมเขาก็ happy ครับ
ก็คือคบกันแล้วส่งเสริมกันอย่างนี้
ใช่ส่งเสริมกัน yes that's the word
อ่ะแล้วแล้วถ้าสมมติเป็นอาอายได้ไหมคะอาย
เออพี่นิโคลรู้สึกไงบ้างตอนนี้คนจับจิ้นกัน
เออมันเอ็มวงเอ็มวีใด
เออคนจับจิ้นกันเราได้ยินข่าวนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ๆอาอายอ่ะ เขาก็น่ารักเนาะ
Sorry อาไอโทษนะครับอาไอ
อาไอน่ารักค่ะน่ารักค่ะ
อ่า อ่าแล้วเขาจับจิ้นกับรูปเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือทิกเกอร์ว่าไงมามีก็ว่างั้นนะ
อ่าอ่าครับ
เออ
เป็นเพื่อนไม่ลูกหรือว่าไงคะ
คือ เป็นเพื่อนกัน
ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันครับ
แต่อาไอน่ารักนะคะ แบบน่ารักมากคือแบบแบบเป็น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 คนที่น่ารักอะเนาะ
อ่า
แบบแบบ
คนนี้นะ
cute อะเออ
แสดงพี่พิกกี้เคยเจอแล้ว
เจอค่ะเจอบ่อยเลยค่ะ
อืมอันเป็นไงบ้าง
เจอกันในงานนะคะ เวลาไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอเขาจิ้นกันรู้สึกไงบ้างทิกเกอร์
ก็ก็ก็
เขาจิ้นกันรู้สึกไง
อธิบายความรู้สึกไม่ได้ครับ ก็เหมือนแบบขอบคุณที่ติดตามงานแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เหมือนเห็นถึงเห็นถึงแบบความตั้งใจของผมกับอาอายตอนทำงาน
อืม
เพราะเราเราตั้งใจกับงานมากๆที่ที่ผลงานแบบผิดหน้าที่เราก็เราก็ตั้งใจกันมากๆครับและขอบคุณที่ทุกคนแบบติดตามกันแล้วก็ เห็นถึงความตั้งใจครับ
อ่าโอเคครับอ่ะสุดท้ายแล้วเต้นค่ะ
เต้นนะ
เต้น
เป็นอะไรอะคะ
อันนี้เอาจริงใช่ไหม
ใช่กันอาอายเต้นค่ะเราเป็นอาอายพี่นิโคเราสวมบทเป็น อาอาย
Just follow me, just follow me, just follow me.
เออ
I'll go slow. อืมมีหน้าที่ไปกับเพื่อนที่ดี
เออ
แต่ตอนสุดท้ายเป็นหน้าที่ upside down ทุกทีหลงรักเธอ
ที่ทุก
heart มันทำไงดี ทำไมจึงเป็น
เป็น
ยกไหลอ้าวมีหน้าที่แค่ปรึกษาดูแล
และ
และห่วงใยกันจนไม่มีข้อแม้ต้องขอ
มี
right and left เอ้ยความรับผิดชอบหน้าที่ของฉัน
ไม่
ไม่มี ว้าว
พี่นิโคเก่งมากสมแล้วที่เราเรียนกโปโลมาก่อนแล้วเราจะ
เก่งเหรอ จริงเหรอเนี่ย
ใช่
นี่ก็เก่งโอเคขอบคุณ
เราท่าเป๊ะองศา
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ